ครับคลิปนี้ก็จะสอน รีวิวดูนะครับการเล่นต่างๆนะครับ ก็รีโมท3ปุ่มเหมือนกันนะครับ รีโมท จะเลื่อนได้3ระดับเหมือนกันเรียวเพเซตครับ ถ้าเลื่อนขึ้นเรียวนะครับ แล้วกดปุ่มขวาสุด จะเป็นตั้งค่าความสว่างครับ ต่อไปก็เลื่อนมาล่างสุดครับ กดปุ่มเลขแช่ไว้นะครับ จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งค่าสีกลางวันนะครับ กดปุ่มแรกนะครับ เลขนี้นะครับ อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดเลื่อนเลยครับ ปุ่มไหนก็ได้ครับ จะเปลี่ยนสี ก็มีหลายสีอยู่เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเอาสีนี้ปุ๊บ กดปุ่มแรกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่มกลางครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งของกลางคืน นะครับกลางวันกับกลางคืนคนละสีก็ได้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มแรกอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไป ตั้งค่าโหมดอื่น ตัวนี้น่าจะ เป็น เสียงครับ มี3รูปแบบ เสียงเตือนครับ 2รูปแบบครับ แบบนี้ปุ๊บกดปุ่มแรกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปโหมดอื่น อันนี้ความดังมันครับ ตั้งเสร็จก็กดปุ่มแรกครับ ตัวนี้ โหมด E ครับนี่จะเป็นตั้งค่า สปีดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่จำเป็นนะครับ ก็เลื่อนขึ้นก่อนครับ ทำการล็อกค่า เลื่อนลงมาใหม่ครับ กดปุ่มแรกนะครับ หนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าพีค ตั้งค่าเตือนนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็จะตั้งค่าของ วัดรอบครับ Oil Temp Water Temp ความร้อนหม้อน้ำนะครับ ก็คือมันจะขึ้นเหมือนกันทุกตัวครับ นี่เทอร์โบ มันจะขึ้นเหมือนกันทุกจอครับ สมมติตั้งค่า peak เสร็จก็เลื่อนขึ้นบนครับ เสร็จขึ้นบน แล้วลงมาล่างสุดอีกทีหนึ่งครับ กด2ปุ่มเลยครับ พร้อมกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่าให้ตัวเลขมันแสดงนะครับ เราจะตั้งอะไรบ้างนะครับ กดเรื่อยๆครับ ตามที่เราจะตั้งครับ จะให้มันแสดงค่าอะไรบ้างประมาณนี้ครับ ตั้งเสร็จก็ เลื่อนขึ้นบนสุดครับ นะทีนี้ก็เป็น water ความร้อนหม้อน้ำเทอร์โบ oil temp oil press นะครับแล้วก็ วัด โวลต์นะครับ แล้วมันจะเลือกได้อีกครับที่ เป็นบาร์ด้านข้างนะครับเราจะให้เป็นอีกค่าก็ได้นะครับเลื่อนด้านล่างมาครับ กดแช่ไว้ครับ นะครับมันจะกระพริบนะครับ เดี๋ยว2ปุ่มนะครับกดปุ่มไหนก็ได้ครับเลื่อนนะครับ มันจะเป็นวัดอีกค่าหนึ่งจะเป็นบาร์ด้านข้างนะครับ เลือกได้ครับจะเอาค่าตรงไหนขึ้น ครับก็ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นบนครับล็อกค่าครับประมาณนี้นะครับ